ในคลิปวิดีโอนี้ นักปราบสัมภเวสีเกม Gmod ห่างหายจากวงการปราบผี ได้เวลากลับมาปราบแล้ว หลังจากหนัง Five Nights at Freddy's The Movie ออกมา ผีเจ้าหุ่นมาสคอตพวกนี้ก็ออกตามมาอยู่ในเกม Gmod นักปราบสัมภเวสีเลยจะต้องมาจัดการไอ้พวกหุ่นมาสคอตผู้ชั่วร้ายพวกนี้ เอาวิญญาณมันออกไปจากร่าง ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอ ถ้าคนดูชอบการปราบผีของเรา และอยากจะเผยแผ่ศาสนาในการปราบผีเกม Gmod ของพวกเรา กดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณมากเลยครับ ตามมาด้วยนอนมาสคอตนอนมาสคอตถามคนดูว่า คนดูชอบ Five Nights at Freddy's ตัวไหนจากในหนัง อย่าลืมล่ะลงไปเมนด้วยแจกหัวใจ ทุกๆคนเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
อืมยำยำยำ
โอ้ ไอเฮฟวี่อ้วนเออ
โอ้ อืมไอโซเจอร์
โอ้ไงเฮฟวี่อ้วน น้ำเสียงกับบรรยากาศคล้ายๆตอนเก่ามากๆเลยสำหรับเกม Gmod ปราบสัมภเวสี และนั่นก็คือผู้ช่วยตากล้องคนใหม่ของเราที่จะมาคอยช่วยในการถ่ายทำรายการปราบผีของพวกเรา
ตัวสังสีมาเหรอ
อ๋อนั่นไม่ใช่ถังสีนะคือลิงเยติ ลิงหายากบนภูเขาหิมาลัยเว้ยใช่ลิงเยติเว้ย มันมันคือเยติแต่ว่าเป็นสายพันธุ์พิเศษเป็นสายพันธุ์แคระอารมณ์เหมือนหมูแคระนะมันเลยอักมันเลยรูปร่างเหมือนลิงแต่จริงมันคือเยติของแท้เลยเว้ย
อุ้ยชอบหน้าจังเลยอะ
ฉันตั้งมันว่าเออเยติเพิร์ดเป็นลูกอีเพิร์ดเลยนะ
เยตีเพิร์ดเหรอ
ใช่แล้วนี่เขาช่วยถ่ายทำวันนี้เราจะมาทำการปราบผีอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นผีอะไรเราจะต้องไปหาลูกค้ากันก่อนเหมือนเดิมเป๊ะเลย
ว่าแต่เออเยติในเซ็กซี่กันนี้เลย
ฮะ <laughs> คำถามในคลิปนี้เอาในนอนมาสขึ้นมาเลยรวดเร็วทันใจคำถามคือคนดูชอบ Five Nights at Freddy's ในหนังไอ้หนัง Five Nights at Freddy's ของจริงอะนะชอบตัวไหนอะนะลงไปตอบด้านล่างเยอะๆเลยซูมไปที่หน้าโซเชียลหน่อยคนตัดนะลงไปตอบเยอะๆเลยเดี๋ยวลงไปแจกหัวใจ พร้อมยัง
อือหือ
เอาเก็บกล้อง
อ่าถ่ายทำโอเคโอเค
ย้าย ย้ายกอง
เก็บกล้องมาเดี๋ยวเก็บให้เอา
ยกกองได้ยกกองได้ไปกลับกลับกลับ
อ่า เขาอยากอ่าทำอะไร
เก็บของ
เสียของเว้ยอันนี้เสียของเว้ยขึ้นมาเลยพี่ส่วนไอ้ตากล้องคนนั้นเขาค่อนข้างมีฐานะเขามีรถของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
คาดิแลกเลยวะ
โอ้โหรถหรูซะด้วย
คาดิแลกเฮ้ยมีลิงอีกตัวตายตรงนั้น
โอ้ย
ไอ้เขาไอ้นั่นร่างจริงมึงเปล่าไอ้ขาวๆคือวิญญาณ
ถอดจีนออกมา
เออไอ้ไอ้ลิงเยติเพิร์ดขับขึ้นไปถนนขึ้นทางแยกเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวารัวๆไปที่ไปที่
โอ้ยโอ้ยชนโอ้ยกูขับชนอีกแล้วโอ้ยโอ้ยพังโอ้ย
ไป
ไปไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยสอบแบบขี่มึงตกเลยแหละ
มันเร็วเลยโอ้ไอ้เหี้ยรถรถไอ้เหี้ยดีอุปสรรคของเรามัน
เราจะขับไปที่ร้านพิซซ่า
ยาวเกิน
Freddy Fazbear ไปที่เจอลูกค้าที่นั่นเลยมันเลี้ยวโง่มากเลยทำไมมันมันเลี้ยวไม่มันเลี้ยวแบบ
ทางมันแคบเกิน
ล้อมันล้อมันเลี้ยวไม่ได้อย่างใจเลยเว้ยนี่หักสุดแล้วนะเว้ยเหมือนไม่หักอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วย
อ่ะ
เราดีมารถเราดีกว่า
อ่ะ ว้าวรถหรู
หน้าตรงกลางแล้ว
ไปนั่งตรงกลางโคตรกินที่เลยแม่ง
อื
What is love love
ม โอ้ย it's love โอ้
โอ้ย
What is love love
เฮ้ ย เอ้ยเบอร์เกอร์คิง
แต่รถของไอ เด็กฝึกหัดตากล้องมันดีดูดีมีฐานะมากกว่าเจ้าของรายการสิ
เราเป็นรถนายมันไม่เห็นดูดีอย่างนั้นมาเลยอุตส่าห์นะแบบว่าแพร่พันธุ์รถตัวเองได้เลยนะ
เราไอ้บ้านเรามีรถสวยๆหรูเฟอร์รารี่อะไรตั้งเยอะแต่มันเป็นไอ้รถโง่ๆนั่นมันเป็นรถทำปฏิบัติหน้าที่มันเลยดูโง่ไปหน่อย
โอ้ยโอ้ยถึงที่หมายแล้วโอ้ย
รุนแรงใช่ไหมเลยไม่จอดให้มันตรงอ่ะ
โอ้โห
นี่นี่ นี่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 
บ้านหรูอะไรอ่ะโจจัว
มี มีมีปิดเครื่องเลยนะมีมีดับไอ้นี่ล็อกกุญแจนะ
ล็อกล้อล็อกรถเหรอล็อกรถ
ล็อกไงล็อกล็อก
ลูกค้าอยู่ไหนเฮฟวี่หาลูกค้าหน่อย
ฉันจะรู้เหรอ
โทรเรียกลูกค้าไป เอ้ยเดี๋ยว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 หาตู้โทรศัพท์ให้
นะ แล้ว
เป็นลูกค้าเลย
อันนี้อันนี้หูฟังครับ
เอาเฮ้ย ทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงใครเรียกเลยอะ
ฮะ
ไม่มีใครรับโทรศัพท์ฉันเลย
ใช้จินตนาการสิ
เออแป๊บนึงนะเออ
เนี่ย
มุชิมุชิ
อ้าว
แกไม่ได้เรื่องเลยฉันคุยเองว่ะ
ฉันคุยมือถือไม่ได้ฉันเก่งแต่ประสาทดมกลิ่น
ฮัลโหลฮัลโหลลูกค้าครับถึงแล้วครับร้าน Freddy Fazbear พิซซ่าแสนอร่อยครับมาด้วยครับถ้าช้าเมื่อไหร่ผมจะยกเลิกงานนะครับคุณลูกค้า
นั่นลูกค้ามันอ่ะ
ยังไงมาแล้ว Yo
อุ้ยอุ้ย
hello
อุ้ย โอ้โห
มาแล้วสินะนี่ไงลูกค้าเป็นเป็นแค่เด็กโง่คนหนึ่งเลยจูจู จะทำให้เด็กประทับใจเหรอ
รถรถแพงไง
แกพยายามจะทำให้เด็กประทับใจในตัวแกเหรอ
รู้สึกไม่ดีแปลก
รถแพงรถแพง
เห็นเห็นรถแล้วอยากเห็นเจ้าของเลยอยากจะเดทด้วยเลยแต่ไม่เห็นเจ้าของทีแม่งโอ้โห
โอ้กูไปดีกว่ากูไม่อยู่แล้ว
กูสยองกูไม่อยู่ไม่ได้ชีวิตแน่ๆเลยกูนอนไม่หลับทั้งคืนหรอกอย่างเงี้ย เฮ้ย
อืมลิงบาบูนอะไรอ่ะเฮ้ย ยังไม่ทันได้คุยกับลูกค้าเลยมีเสียงบางอย่างออกมาจากไอ้นี่
ลูกค้าบอกว่าที่นี่ไม่มีคนมาเช่านานแล้วแต่ว่าจะมีผีสิงอยู่ที่นี่แล้วชอบเปิดเพลงดังตลอดทั้งวันเลยแล้วนี่อาจจะเป็นเบาะแสหนึ่งเลย
โอ้ผีสิงเลยนะ
เราจะเข้าไปดูร้าน Freddy Fazbear ที่เราคุ้นเคยกันเราปาไปพวกผีประเภทนี้
อุ้ย
animatronic มาเยอะมากมายแล้วเปิดไปดิ อะไรมันซ่อนอะไรไว้อีกอะ
นี่หารอยตีน
มีแต่ตีนพวกมีแต่ตีนพวกฉันเองอะแหละ
โอ้โห มาถ่ายรูปเลยนะโอ้โห้
โอ ยหยุดเลยนะ
ไม่มีอะไรเลยเนี้ยก็ปกติดีนี่
ไปดูห้องอื่นเลยผีมันสิงอยู่ที่ไหน
ข้างในมีอะไรปะ
โอ้
เฮ้ยโปสเตอร์ ทำอะไร
หาเบาะแสยังไงเฮ้ย Five Nights at Freddy's โอ้ที่นี่เคยได้รับรางวัลรางวัลร้านค้าดีเด่นเหรอ
น่าจะใช่
เฮ้ยแล้วมันมันลอยมันมัน
แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยหลังร้าน
ทำไมมันทำไมทุกอย่างมันลอยขึ้นอย่างนั้นนะ
ไม่รู้พลังงานบางอย่างมั้งผีอ่ะ
อะไรมึงทำอะไรเนี่ยอันนี้อันนี้มึงทำอะไรอะไรเอ
ไม่ทำอะไรไม่ไม่ไม่อะไรไม่มีอะไร
จะดักผีเหรอ แกต้องตั้งใจในการทำงานหน่อยเลิกเล่นได้แล้วลูกค้าดูอยู่ไปทำให้มันได้เรื่องหน่อยไม่งั้นลูกค้าเขาจะเลิกจ้างกลางคันนะเว้ยแล้วเราก็จะเสียเวลา
เอาศพ <laughs> ไม่เก็บตรงนู้น
อืม เอาไปเก็บตรงนั้นทำไมอ่ะ
ระวังระวังโดนยัดเข้าหุ่น
เออว่ะนี่มันเป็นลูกค้าแบบมีฆาตกรรมแบบถ้ามีไอ้ถ้ามีคนตายนี่มันชอบกลายเป็นหุ่น animatronic เว้ยเราต้องเอาศพไปเอาศพออกไปไกลนี่เลยเว้ย
เดี๋ยวมันก็มีหุ่นเพิ่ม
เอาเอาไปข้างนอกเอาไป
ปิดประตูได้ไหน
ไปไปชิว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 เฮ้ยวู้ทิ้งไปเลยหนู
ไม่โดน
ลูกค้ามานี่ดีกว่าครับลูกค้าครับลูกค้ามานี่ดีกว่า
ไม่โดน
อ้าว
เอา
เฮ้ย โหล
อะไรอ่ะ
ลูกค้าหลอกพวกกูมาฆ่าไปเลยไม่เป็นไรไม่ไม่ตอบสนองกูไปแล้วอ่ะ
ลูกค้าไปเงียบกันอ่ะ
เออมาแม่ไก่แล้วไปโกลเด้นเฟดดี้
วิ่งหนีเอาตัวรอดเลยนะ
ลูกค้าบอกขี้เกียจเดินแล้วแน่เลยงั้นลูกค้ายืนอยู่ในที่เลยนะลูกค้าอ่านี่ครับ
เอาตรงนี้แล้วกัน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อย่าทำอย่างนั้นกับลูกค้าสิ เดี๋ยวลูกค้าโกรธลูกค้าโกรธแล้วเนี่ยลูกค้าโกรธแล้วครับ
โอ้ เอากับพิซซ่า
คุณลูกค้าโกรธหรือเปล่าครับ
ไม่น่ามั้ง
เมื่อกี้เหมือนโกรธ
ขโมยหมวกไปเอาขโมยปีกด้วยวางระเบิดใส่ด้วย
บอกไม่ได้คุมไม่ได้ครับ
เออเป็นเสียงลิงพอดีเลย
นั่นดิ
บอกอย่าไปถูไปถ่ายอย่าไปถูถ่ายลูกค้าเยอะเขาจะไปมันกลับเป็นเยติก่อนอันนี้
น่ากลัว ใช่ใช่แล้วทำไมกลับมาไอเนี่ยออกกลับมาขาวแล้ว
สรุปไม่ใช่เยติของจริงคนดูรู้ความจริงแล้วไหม มึงแค่ลิงยอมสีโง่ๆตัวหนึ่ง
เฮ้ยฉันเห็นเดินถึงอะพิซซ่าพิซซ่าอะ
มึงสำรวจมึงสำรวจผีได้แล้วไอ้ไอ้ลิงนี่เอามาทำไมวะใคร ใครใครจ้างมันมา บอกกูที
เอาน่ะไม่ใช่นายเหรอ
อีคำลาอีกำมลารีบมาทำงานอย่างนี้เลยนะใครใครจ้างไอ้ลูกจ้างคนนี้มา
แป๊บนึงมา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  มาล้างรถ ล้างล้างรถอยู่
โอ้
ล้างกาครับใช่ไอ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 หุ่นสามหนอนี่ไหมครับเนี่ย
เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองมันจะคงทำงาน
ลูกค้าเขาบอกว่าไม่รู้อ่ะเขาไม่เคยเข้ามาในนี้มาก่อนอ่ะเขาเคยได้ยินแต่เสียงอ่ะ
เราจะต้องเปิดเพลงแดนซ์หน่อยแล้ววะ
Dispenser going up.
เราเราเอาเครื่องเสียงของที่นี่มาเล่นนะ <laughs> ฆ่าลิงได้เลยมันฆ่าลิงได้เลย
เออไป เออไปนะลิงกลายร่างกันไปดำแล้ว
เฮ้ย ทำไมตายสีเหลืองวะ
นั่นดิ
มีแค่มีแค่หุ่นไก่อะ
เออ
เหมือนในหนังที่เราดูเลยน่ะรูปลักษณ์ของพวกมันเนี่ยแล้วก็ฟ็อกซี่เอ้ยนี่ก็ตาเหลืองวะทำไมมันตาเหลืองวะ
พยาอยู่เรากำลังเห็น
ไอ้ไอ้นี่เปล่าแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไม่หยุดกูจะเรียกจีซันมาจริงๆแล้ว ถ้าแกยังไม่หยุดเล่นแล้วก็นะ จะได้แกมาหาผีมาปราบผีนะเว้ย ฮัลโหลฮัลโหลจีซ่าฮัลโหล
ก็ป้องกันตัวเก่งไง
เปิดเปิดเปิดมึงวิ่งกันตัวรอดไปเปิด
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
โอ้ไม่ไม่ไม่
ไฟในจีซัดปิดประตูละ
เอ้า
ไปในแอดจีซัส
กูปิดประตูละ
ไปในแอดจีซัสไปในแอดจีซัส
โอ้ย
เออไปในแอดจีซัส
อะไรครับเนี่ย
โอ้ โอ้ มันเป็นเลยมันคือกฎระเบียบลงโทษของ สัญญาสัญญาปีศาจที่เอ่อเฮฟวี่กับโซเจอร์ได้ทำเอาไว้ไว้ถ้าไม่ทำงานให้เสร็จไม่ทำตามระเบียบมันจะมีจีซัสมาพาพวกกูมาโดนตบสั่งสอนเว้ย
นี่ก็จะเห็นว่าถึงเราจะทำไม่ได้เราไม่ได้เงินเลยเราก็ทำไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วทำให้เน็ตอย่าอย่าเล่นอย่าติดเล่นไม่ไม่งั้นจะมีจีซัสมาลงโทษเว้ย
โอ้โห
มันมันเป็นเอ่อความปรารถนาของจีซัสเว้ยมึงติดมาทุกบ้านเลยเหรอ
แล้วอะไรอีกแล้วเนี่ย
หาดิแล้วมันแล้วมันเป็นอย่างนี้
แล้วทำไมโถส้วมประตูห้องเป็นอย่างนี้
เอ้ย มันลอยไปหมดเลยเว้ยที่นี่มีผีจริงแล้วล่ะ
เฮ้ยผีหลอกวิญญาณหลอนแล้วล่ะอันเนี้ย
เฮ้ยเพิร์ดห้องห้องนี้มากับมึงวะ
ฮะ อะไร
นี่ไงห้องมอนิเตอร์เราตั้งแคมป์เลย
จะดูการเคลื่อนไหวของมันเหรอ
แกสามารถใช้ไฟไฟนี่ได้แต่มีจำกัดนะระวังมันปิดปิดประตูได้นี่นะ เปิดไฟได้
โอ้ยเห็นไอ้กันนึงอยู่นี่อยู่เลยเนี่ย
มึงดูบอนนี่ดิ
ทำไมตามันแดงขนาดนั้นนะ
มีแค่ชิก้าตัวเดียวเว้ยที่ดูสงบที่สุด
เล่นเกมเล่นเกมเยอะไงเล่นเกมเยอะ
น่ากลัว
เอาไปเช็คก็มีห้องเครื่องไว้ให้พี่แกไปเช็คนี่ลองไปตรวจวิญญาณหรือเปล่า
ในพวกนี้มันเล่นเกมเยอะตาแดง
เดี๋ยวฉันจะควบคุมมันให้ละกันแผงควบคุมอยู่ไหนวะ อันนี้ไงแผงควบคุมไอ้พี่ใช้ควบคุมผ่านเครื่องเอ่อหลังหลังบ้านของลาพิซซ่าอยู่แกพาเดินผ่านไปหน่อย
ได้เลย
หาได้มันอยู่ตรงไหนฉันกำลังคุมมันอยู่
ก่อนหน้านั้นฉันเหมือนเห็นเอ่อไอห้องอยู่ไอห้องใต้ดินอยู่ฝั่งนู้นด้วย
เราต้องเอามันไปตรวจสอบให้ชัดเจนด้วยว่ามันมีผีตัวจริงหรือเปล่า
ตามมาตามมา
โหนี่วิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ยหุ่นแม่งโคตรกระจอกเลยอะถือว่าเด็กเด็กไม่ชอบหุ่นอะไรน่ารักเด็กชอบหุ่นเท่ๆเว้ยอ่านี่แหละห้องเมทนั้นเอ้ยเนี่ยเหมาะเออมีเหรอ
มีไปไปอีกไปอีกใหญ่มากเลยอ่ะ
ไอไอลิงไอเกียกแกช่วยหน่อยไอเพิร์ดลิงเพิร์ดเอาหุ่นลงมาข้างล่างหน่อย
อ๋อ
ห้องอะไรแดง
เออเดี๋ยวเอาเอาห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ก็ได้เราจะเอาหุ่นมาเก็บในห้องนี้ก่อนเราต้องเช็คให้ให้เรียบร้อยก่อนว่ามันไม่มีผีในหุ่นนี้
ใช่
จะเช็คยังไงอะ
เอ่อมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะเนื่องจากว่าผีตัวนี้มันอาจจะเป็นผีที่อยู่ในหุ่น animatronic นะเราจะต้องใช้เครื่องสัญญาณจูนมันออกมาจากหุ่น animatronic นะ เออ
ไอเนี่ยน่ากลัวมากเลยเว้ยไอตัวที่หันหลังให้ฉันเนี่ยน่ากลัวมากเลย
แกชอบเหรอ
โอ้ย
นี่นี่นี่
ยังมองตาแดงเลย
เฮ้ยจิก้าตาแดงแล้วดูดิ
โอ้ย อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันเลยไปดีกว่า
ขยี้ตาจิ้มตามันเลย
แกจะขังเอาไว้อย่างนี้เหรอ เราเรามาเรามาเพื่อปราบมาเลย
โดนอะไรอีกตรงไหนอีกวะน่าอะไร
เออ
ระเบิดแช่แข็งหยุดการทำงานของพวกมัน โยนเข้าไปข้างใน
ไนโตรเจนเหลวอ่ะ
เออ ปิดด้วย
โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย ไม่นะเว้ยอย่านะ
โอ้ยโอ้
โอ้โห
ย
มันพูดอะไรด้วย
เฮ้ยบอลที่ตาเหลือกแล้ว
ไอ้คัพเค้กคัพเค้กจะกัด
เจ้า ฉันว่ามีทุกฉันว่าแม่งมีทุกตัวว่ะเอ้ย
เอ้ยโอเค
ใช่ไหมมีทุกตัวใช่ไหม
ใช่
อี เอ็ม เอฟ มีให้มันอยู่กันเยอะเลย
ไม่มีตัวที่ห้า
ฮะ
ก็ได้ไปดีอ่ะ
ไม่ได้มีตัวที่ห้าหรอวะ
หายครบเวลาเนี่ยอาจจะมีก็ได้นะเว้ย
ตอนนี้ช่วยอะไรวะ
ช็อตได้ไหมมันช็อตไง
เฮ้ยเปิด
ฮะ
พูดอะไร
โอ้ยไอ้ไก่ว้าย
โอ้ย
อะไรไหน
นี่อะไร
หมวกไงหมวก เนี่ยนี่คืออะไร นี่คืออะไร
ไม่รู้ เฮ้ยเจ้ามาดูนี่ดิ
แฟนอาร์ตเหรอ หมี เมื่อกี้จะจะโดนชิก้าชิก้ามันเอาตีมฉีกฉันลมได้ป่ะแล้วมันโยนคัพเค้กใส่หน้าฉันตายไป
เอ้าอะไรมันจะเดือดขนาดนั้นอ่ะ โอ้โหมีศพอยู่ข้างในด้วยอ่ะปิดดีกว่า
ดูว่าผีร้ายได้ตื่นขึ้นแล้วสินะ
ทำไมพวกมันต่อเดี๋ยว
เราก็ต้องทำลายพวกมันให้หมดไปไปในวิเดียวเลยไปมันอยู่ในนั้นด้วยกันแล้วนี่ไหมเราไม่หาอะไรยัดเข้าไปเลยเหรอ
ระเบิด
เราเองเราเอง
อ่ะทำดิ
กูไม่มีวันตายหรอกดู เฮ้ย
อ่ะไปเถอะ ไม
เอ๊ะเอ๊ะ
่ ไม่ ว่ะ
อย่าเข้าไปใกล้ชิก้า
มันดุจังวะ
ไอ้เพื่อน โอ้ย
ไม่นะเฟิร์สไม่นะเวน
โอ้โหโอ้ฝาตีนฝาตีนกลัวฝาตีนไก่เหยียบตายเอ้ยลิงไอ้เบ้มันหายไปแล้วไม่เห็นเหรอมันก่อไฟทำไม
อ้าวหายไปแล้ว
หมดแล้ว
แล้วออกมาได้ไง
มีท่อเปล่าวะ ว่ามันแหกออกมาเลย มันมีท่ออยู่อ่ะมันน่าจะมีท่อซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่า
ไม่จริง ฉันไม่ชัวร์แต่อาจจะมีก็ได้แย่ละ
ไม่มีแมวในห้องนี้
อะอะไรเนี่ย
ไม่มีแมวซุปแมวซ่อน
ไอ้อะ
โอ้
เงากู
เฮฟวี่
โอ้ย
เฮ้ย
นั่นเอารูปมาถ่ายมันแล้ว
ไป อะไรวะ
เห็นยัง
เราเจอเราไปไหนฉันจะทำไอ้นี่อยู่
โอ้โห โอ้โห อี เอ็มไอ้เพิร์ด
อะไรอ่ะ
เพิร์ดเพิร์ดเพิร์ดได้ได้ได้กดใช้กดใช้อยู่ห่างอยู่ห่างอยู่ห่าง มันคือค่ามันเป็น skill พลังบอกมันเว้ยมันกดมาดู เห็นป่ะแล้วมันเข้าไปใกล้มันด้วย กูกูตรวจได้มากสุดสามร้อย
อยู่ไหนอ่ะ โอ้ย ขอหยิบแป๊บขอหยิบแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เอาล่ะเฮ้ยถึงเวลาแล้วแกต้องดึงวิญญาณมันออกมาตอนนี้หุ่นมันพังแล้วเว้ยวิญญาณมันก็ควบคุมหุ่นไม่ได้เว้ยแล้วต้องดึงวิญญาณออกมาจากหุ่น
อีให้มันไปสู่สุคติอ่ะ
ใช่แล้ววางกองไฟรอบเลย
อู้อู้
ใครจะเก็บนี่ไงตัวแรกก็ได้ละ
เดี๋ยวฉันเก็บไว้ให้อ่ะอ่ะ
อ้าว
อึ๊บ
เรียบร้อยไอ้โง่ เราจะ
เอาทองฉันไปแล้ว
เราจัดการไอ้เฟดดี้ได้แล้ว
แล้วต่อไปก็ไปหาใครต่อดิ
แล้วไอ้ตัวที่เหลืออยู่ไหนล่ะหาสิ ดาบศักดิ์สิทธิ์
ฉันได้ เอ้ยเอ้ยเจอ
ว่ะ
ฉันได้กลิ่นเหล็กแรงออกมาจากข้างนอก
งั้นแรงแกก็นำไปเลยสัญชาตญาณแกได้บอกมาแล้วว่ามันอยู่ข้างนอก
แรงมาก อุ้ย
อุ้ยนั่นไงมันกำลังคุยหารือกันว่าเพื่อนหายไปไหน
เฮ้ยเราต้องทำกันต่อเดี๋ยว
เราจะต้องซุ่มโจมตี ไอ้นี่ไอ้เบิร์ดไอ้ลิงลิงเพิร์ดนู่นเห็นป่ะมันยืนคุยกันอยู่แกต้องซุ่มโจมตีมันด้วยสักอย่างเลย
อุ้ย ซุ่มเหรอเนี่ย โอ้ my god oh no oh no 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 no
กูไม่ผิดกูไม่ผิด
ช่วยด้วย
วิ่งออกนอกเมือง
กูไม่ผิดหรือกูไม่ผิด
ว้า
เฮ้ยวิ่งตามมากันแล้ววิ่งตามมาแล้ว เฮ้ยมันเป็นหุ่นยนต์กูมีฉันวิ่งข้ามเมืองมาแล้วเนี่ย โอ้โหมันตาม
ช่วยด้วย
มันตามตื้อ
เฮ ล
เข้าไปแอบในบ้าน
อะไร อะไรเป็น
ฮะ
ฉันเอง
ไป สับมันสับไอ้ฟ็อกซี่
โอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่นะตอบไม่ได้
มันสับมันไม่ทันหรอกเลย เฮ้ยบ้านหลังนี้น่าจะปลอดภัยขอเข้าไปแอบหน่อยครับ
โคตรตีมหนังสยองขวัญอะ
หาระบบจะตรวจจับมนุษย์เท่านั้นที่เป็นเนื้อหนังสิ่งมีชีวิตมันถึงจะเปิดให้ถ้าเป็นหุ่นยนต์มันไม่เปิดให้หรอก
มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยเพื่อนโดนรอบสอง
ถ้าไม่ใช่คนมันจะไม่เปิดให้เว้ยเห็นป่ะ
นั่นไงโอ้
ไอ้โง่ช่วยจะปลอดภัยแล้วเว้ย
เพื่อน
ฮะ
เออเออดูดิ
นี่สิ่งนี้เป็นสิ่งนี้ ดูนะเป็นนี่ไม่ดูนะไม่ดูนะ
อืม
นี่มันมันไม่ใช่มันไม่โดนอะมันติดประตูอะ
อย่าเปิด ไอ้เมานี่ดีกว่าไม่ไม่ไอ้นี่มันเข้าไม่ได้มาดูนี่ไอ้นี่มันพยายามจะมัน
อย่าเปิดนะ เรียบร้อย
<laughs> ลิงโดนกระจ้วงใส่ใจมันพยายามจะแงะแงะเออกาลาดเปิดออกมาว่ะเพิร์ด มีวิธีเดียวแล้วว่ะเฮ้ยพี่
นั่นคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเปิดประตูให้แล้วแกยิงมัน
โอ้โห
แกแกยิงไอ้ความเกลียดชังลำดับที่สองแกให้เละเละเละไปจุยเลยไปไหน
ได้
หนึ่งสอง
ไม่นะ
ฉันมาแล้วเพื่อนๆรถถังของฉันที่
เปิด
เอ็กซ์ ดี มอบให้ และนี่คือคันสุดท้ายที่ เอ็กซ์ ดี มอบให้ฉันฉันจะมาปลดแอกพวกแกเองเพื่อนๆแกหุ่นยนต์ไอ้เศษเหล็กพวกนี้มันทำจากแร่ชนิดไหนกันทำไมยิงแล้วก็เด้งออกมาเลย
อืม เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงไม่เข้ามันไปได้ยังไง
โอ้ยมันหยุดไม่ได้
เดี๋ยวมันยิงไม่เข้าเฮ้ยอย่ายุ่ง ยิงอัด เออ
อ้าวเฮ้ย
อ่ะเอ้ยได้ละได้ละได้ละตัวหนึ่งล็อกเลย อ่าไอ้โง่ก็ได้เพื่อนมึงแล้วเว้ย
เฮ้ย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 
อืม เฮ้ยพวกแกยืนมองอะไรอะทำสักอย่างดี
แป๊บนึงนะ
โอ้โอ้ อ่างานก็ไม่ได้ยากหรอกไอ้พวกหุ่นหุ่นพวกนี้ฉันเคยปราบมาเยอะแล้วฮะ
เฮ้ย เดอร์ ไอ้ไก่นั่นฉันยิงมาสลายไปเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ดิแล้วแล้วแล้วฟ็อกซี่อะ
ที่มันตายไปตั้งแต่ตอนที่เป็นยิงแล้ว
ได้ทำไงยิงมาสลายไปเลยอ่ะ
ไม่ แล้วต้องการเศษเหล็ก แล้วอย่าง
เอาเลยไปทำไง
มันจะแกสลายย่อยสลายมันเหรอ
ใช่ไม่เหลืออะไรเลย
โอ้ไม่โอ้ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอ้างให้เจ้าของร้านบอกไปก็ได้ว่าการปราบมัน มันต้องเขาเขาต้องยอมรับเงื่อนไขอาจจะเกิดความเสียหายกับหุ่นอยู่แล้ว
ทำใจ
เห็นพี่แกเป็นคนเอาไอ้ลิงนั่นมาใช่ไหม
อะไรนะ
รอบหน้าแกไม่ต้องชวนมันมาแล้วนะเว้ยให้คนลองไว้เราสองคนปราบเขาแล้วเว้ย
ไม่ไม่ชวนมาเลย
มันมันมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันยากขึ้นกว่าเดิมมากเลยหลังจากมีไอ้ไอ้ลิงผู้ช่วยคนนั้นไป
ฮะ
ไอ้ลิงเนี่ย น่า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 
ฉันไม่ได้ชวนมานะ
มันมันกวนการทำงานของเรามากเลยรู้ป่ะ ดูฟ็อกซี่ดิ
โอ้ดิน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 จะล่วงแล้วล่ะ <laughs>
ขอโทษ
แม่ง
เอ้ย
โอเค
เอ เอามาเก็บข้างในเลยพี่ มีก็วะ โอ้มีสองตัวเอ้ยมีสามตัวเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวแกล้งให้เฟรดดี้ยังไม่ตายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฝนตกหมดแล้ว
เอ้ยเฟิร์ส เอ้ยเฟิร์สขี้อะไรเนี่ย
นี่แกยิงใส่มันเมื่อกี้วะ
ฮะไม่ใช่มั้ง
งานง่ายๆไอ้ลิงนั่นอยู่ไหนอะ
อ่ะ ไม่รู้ดิอยู่ข้างนอก
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ดูเหมือนว่าเฟรดดี้ยังไม่ตายวะ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ my god
อู้
มันยังไม่ตายไอ้เบิร์ดฆ่ามันดิไอ้ลิง
มันมันกลายร่างเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยโอ้ my god
มันเหลือกันอยู่แค่นั้นนะเฮ้ยนี่ขึ้นรถแกฉันไม่ได้เฮ้ย
เธอดูเธอถ่ายดูดูเธอถ่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้ยอย่าอุ้ย
ไม่นะโอ้อย่านะ โอ้โห
เฮ้ยมันไม่ได้กลับมาหมดเลยอะ มันปลดปล่อยพลังของเฟดดี้ มันปลดปล่อยพลังของไหน
เฮ้ยเว้น เว้น
ฮะ
หุ่นยนต์แพ้นะหุ่นยนต์มันต้องแพ้น้ำ
อยู่น้ำแต่มันดี
วิ่งฝ่าน้ำมาเลย
<laughs> เฮ้ย
อย่านะ
สับสับสนวุ่นวายแล้วโดนทางน้ำทางไฟ
ช่วยด้วยอ่า
มันรับไป
โอ้ย
มึงมึงมามึงมารับท่าทั้งหกกูไป ท่าทั้งหกท่าทั้งหก โอ้ย นะโมอืออือเอ้ยสวย
ไอ้เครื่องปราบผีนี่มันจริงๆเลยอ่ะทำไมสภาพเป็นยังไง
ก็ที่เราจับมันแขวนไงมันยังไม่ตายแปลว่าเฟรดดี้มีวิญญาณสองดวง
โอ้โห เห็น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 ไอ้เหล็กๆที่มันออกมาจากหัวมันมันแหลงเมืองทราบเลย
เออ
อ่ะครบ
ปิดด้วยปิดไว้เลย
ปิดแล้วก็ขัง
อันนี้อันนี้แรปเหรอ
เออแรปไว้
โอ้ย
เฮ้ยลืมลืมไอ้อีกตัวเอาใส่เข้าไป เก็บเคลียร์เคลียร์เคลียร์ความสะอาดให้หน่อย
แรป
เก็บเข้าของเก็บเข้าของแล้วไปคุยกับลูกค้า
แล้วเอาไงต่อ เราเสร็จงานแล้วนี่
อ้าวหายหมดแล้วเอาเก็บแล้ว
โอเคเฮ้ย นั่นแหละ
เฮ้ย
ตัวแหละ
ที่มาของเรื่องเรื่องเฮียนพวกนี้หรือเปล่า
มันมีมีดในมือด้วยอ่ะ โอ
โอ้ย้เฮ้ยปิดประตูปิดประตู
ย
ผ่านมาได้ ผ่านมาได้ไง
หรือว่าจะเป็น Purple Guy
แล้วมาที่นี่ทำไมเอามามามาทำลายหลักฐานเหรอ
แกเข้ามาไม่ได้หรอก Purple Guy ฉันทำลายสิ่งที่แกสร้างขึ้นไปหมดแล้วเว้ย
โอ้ยยิงกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยดวงวิญญาณแกวิญญาณก่อนอย่ามาเอาวิญญาณคืนไปแกวิญญาณเฮียนนักเฮียน
โอ้ยว้าย
เฮียนนักเหรอมึงเฮียนนักเหรอมึงเฮียนนักเหรอมึง การโจมตีการกวัดแกว่งของมันเฮฟวี่มันไม่เน้นคุณภาพมันเน้นปริมาณเว้ย
โดนอะไรรอบตายเลยแล้วแล้วเนี่ยอะไร
แล้วกวัดแกว่งกด ปิดประตูแกไม่ฉลาดพอจะเปิดประตูหรอกไอ้โง่ มันเปิดประตู ลิงตายโอ้โน
ไม่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ฮีโร่ดิ อ้าว
โอ้ย
อุตะอุตะ
เอาเฮ้ย เอา เฮ้ยมันน็อกไปแล้วอะ
ดูหน้าเอาเอาหมวกเอาทองเอาทองเอาทอง ต้องเอาไปโพสต์ลงประจานมาดูหน้าแกดิมันเป็นคนจริงๆอยู่ข้างใน ไอ้นี่มันไม่ใช่ผี
อันนี้มันคน
ล่ากมันไปเนี่ยฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย
ว้า
รอรอยี่ห้อใหม่ไม่ใช่ล้อแม็กกับล้ออาร์มสตองเลย
รอ
มันหนักเกิน
โอเคเรียบร้อยส่งเข้าสอนอไป เออ
มันหนักเกินอ่ะ
เฮ้ย มันยังจะมีอีกเหรอ
เฮ้ย อะไรแกเอ้ย
โกลเด้นเฟดดี้ไงเนี่ยเสียงทอง
อ้าวแล้วแล้วแล้วมาทำอะไรเนี่ย
เขามาขอบคุณเปล่า
ใช่ใช่ตาสีฟ้าอยู่คนเดียว
เฮ้ยพี่ถามมันสิไม่ต้องการอะไรมามามาขอบคุณหรือเปล่า
เออจะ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 ต้องต้องการอะไรว่ามา โอเคไม่ไม่เป็นมิตรเลย
ไอ้ไอ้นายหันหลังทีแม่งจับกระซวกตูด
โอ้ย
นี่
อยู่ไหนอะ
ปืนไฟฟ้าอะไรเออไฟฟ้าแสนโวลต์มาแล้ว มันอยู่ไหน
ฮะ
เอาตายแล้ว
เอา เอา
โดนโดนลูกค้ากระทืบตายแล้วเหรอ
น่าจะ ผมใส่ลูกค้าความอดทนแล้ว
อย่างนี้ต้องไปดูกล้องวงจรแล้วลูกค้าทำฆ่ามันจริงหรือเปล่าเว้ย
โอเคมันเป็นเรื่องจริง
อ๋อ อ๋อฉันรู้แล้วว่าใคร ว่าใครเป็นคนทำ ถ้าถ้าลูกค้าจะมีพลังมากขนาดนี้มันไม่มาจัดการด้วยตัวเองเลยเหรอครับ
ผมใส่ขี้เกียจ
โอ้โหถ้าตาย
เว้ย
โอ้มึงตายเหมือนตายเหมือน ถ้าตาย เหมือน
เฮ้ย
นึกถึงอะไรนึกถึงที่พาเด็กห้าสิบคนไปเล่นเลย
กงตูด มีคนไอ้นอนกงตูดตายนะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่กระทืบตูดเลยทลายลวงก้นเลยเอาวิญญาณออกมานี่สิ นี่วิญญาณเหรอ
ต้องสว่างขนาดนี้เลยเหรอ ต้องสว่างขนาดนี้เลยเหรอ
น่าจะเป็นก้อนน่าจะไม่ใช่ตัวธรรมดาเว้ยแต่ว่าก็มันไม่มากพอจะฆ่าเราได้เว้ย โอ้โหพี่พลังวิญญาณของโกลเด้นเฟรดดี้มันมากเกินไปเว้ยเราต้องออกมาทำข้างนอกแล้ว
พลัง พลังของแสงอาทิตย์
พลัง by the sun เลยเว้ยจัดการวิญญาณหน่อย
สว่างเกินเว้ย
อ่ะไอ้นี่อะไรเนี่ยดวงวิญญาณขนาดยักษ์เหรอ
ของเฟสของไอ้โกลเด้นเฟรดดี้ตัวนั้นไง
เอามาจะจะกลืนเข้าคอ
แกกลืนลงไปให้ได้นะ
ได้
เฮฟวี่กำลังจะทำการกลืนกินวิญญาณของโกลเด้นเฟรดดี้
โอ้บอกบอก
วิญญาณของหุ่นแมคานิกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
โอ้ ผมโอ้ยอีกนิดเดียวโอ้เขาท้องไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ยฉันไม่เคยกินดวงวิญญาณอะไรใหญ่ขนาดนั้นมาก่อนเลย
ลิงกูคนคนล่วงหมดแล้ว
ไอ้เนี่ยอะไรเนี่ย
ศพในร้านก็ยังเป็นสภาพนี้เอาละเอาละลูกค้าขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่พวกคุณรอคอยไปตังเลยนี่ให้ลูกค้าให้มา
เฮ้ยเงิน
ไม่พอ Robux ไม่ใช่เหรอ
นั่นดินี่ Robux ทั้งนั้นเลยนี่
ไม่ทราบว่าเงินสกุลไหนครับ
จะได้จริงหรือเปล่าครับ
นี่มันเงินสกุล Robux ให้ลูกค้าสนับสนุนให้เราไปเติม Robux เอาไปแต่งตัวใหม่หรือเปล่า
เออเป็นอะไร
พวกเขากลับมาแล้วนะไง สามสามบุรุษข้ามตูดสามบุรุษข้ามตูด
ไหน เราไม่ได้เจอเขามามามันนานมากเลย
เขาสัมผัสถึงการปราบผีที่คุณเคยได้เขาเลยกลับมาหาเรา
โอ้ยไหนที่สุดโอ้ยแล้วว่าแต่ครั้งนี้เขามาช้าจังเลยทำไมเขามาช้าจัง
เขามาช้าไปหน่อยเดี๋ยวก็เจอคลิปหน้ากันครับก็ตัวพอดีจะปิดคลิปแล้วมาช้าไปนิดนึงไม่ได้ดูการปราบของเราเลยนะ
ห่อ
รู้จักเปล่า
เอา
ไม่รู้จักไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันเก๋เก๋า
ชนบท
เออคนใหม่อย่างพวกฉันเก๋แก่แก่เก๋เก๋าจะได้เจอคนนี้บ่อยสุดเลยรู้จักรู้จัก
ใช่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  โอ้ย
เก่งเท่าไหร่เชียววะ
ฮะ
เก่งเท่าไหร่เชียววะ
ทำอย่างนี้ได้ไหม
ทำอะไร
นี่นี่ดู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 
แค่เนี้ย
เขาดีใจไงว่าเรากลับมาเลย
เราเป็นผี
ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีครับตูนว่าจะมาดูการปราบผีของเราอีกแล้วคนดูด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วไม่
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.